อ่าค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หน่วยที่สองเรื่องชุมชนของเราซึ่งต่อจากคราวที่แล้วนะคะ อ่า จากคราวที่แล้วนี้เราก็เรียนไปถึงเกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลของชุมชนนะคะ อ่าในเมื่อเราสืบค้นข้อมูลของชุมชนแล้วทีนี้เราก็มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตของคนในชุมชนกัน อ่าศึกษาวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง อ่ามาดูวิถีชีวิตในชุมชนในอดีตกับปัจจุบันนะในอดีตเป็นอย่างไรปัจจุบันเป็นอย่างไรมาดูในอดีตกันก่อนค่ะ ในอดีตผู้คนส่วนใหญ่นะคะจะมีการดำรงชีวิตพึ่งพาอาศัยจากธรรมชาติ ซึ่งมีการปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้แหล่งน้ำใกล้ลำคลองนะคะเพื่อสะดวกในการนำน้ำเนี่ยมาใช้อุปโภคและบริโภค นะใช้เลี้ยงสัตว์อาบน้ำใช้สารพัดนะคะ และใช้เป็นเส้นทางในการเดินทางติดต่อชุมชนอื่นๆนะก็โดยการใช้ทางเรือนะคะ อาจจะไปไหนก็ใช้เรือนะคะและนอกจากนี้ เนื่องจาก ดินและน้ำมีความอุดมสมบูรณ์คนส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพการเกษตร นะทำการเกษตรก็คือปลูกพืชปลูกผัก ก็ใช้น้ำเนี่ยเอาไปรดพืชรดผักนะคะแล้วก็ยังมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งคืออาชีพประมง นะ ในน้ำก็ต้องมีปลาใช่ไหมคะอ่า ชุมชนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็ต้องไปจับปลาในแหล่งน้ำมานะคะก็เรียกว่าอาชีพประมงจับสัตว์น้ำเช่นปลา นะกุ้งหอยปูปลาเนี่ยมีหมดแล้วก็ได้จากแหล่งน้ำเนี่ยเอาขึ้นมาเป็นทำเป็นอาหารในการ รับประทานนะคะ ก็ถือว่าเป็นหลักในชีวิตดังกล่าวก็ส่งผลให้เกิดประเพณีขึ้นมาในการดำเนินชีวิต เออประเพณีอะไรมาดูกันนะคะ อ่าดูนี้นะคะเห็นไหมคะมีมีเลี้ยงปลานะมีบ้านนะคะมีคลองเป็นทางส่งน้ำ เพื่อที่จะไปถึงแหล่งทำการเพาะปลูกแปลงเกษตรนะอ่านี่ใกล้แหล่งน้ำนะคะแหล่งน้ำใหญ่ที่พายเรือขายผลไม้นี่ อ่าแล้วก็มีท่าน้ำยืดออกมาก็คือใช้วิธีหว่านแห นะหรือยกยอนะซึ่ง บริเวณแหล่งแหล่งเหล่านี้ก็จะมีปลาอยู่ก็ทำการยกยอหรือหว่านแหลงไปเพื่อที่จะเอาปลาขึ้นมากินนะคะทำเป็นอาหาร อ่าทีนี้มาดูตรงทางเดินของน้ำไหลเข้าไปข้างในนู่นนะคะ ก็ไปถึงไร่แปลงเกษตรนะก็ได้น้ำทั่วถึงกันนะมีการเกี่ยวข้าว นะคะอ่ามีการเกี่ยวข้าวแปลงเล็กๆก็ปลูกผักนะแปลงใหญ่ๆก็ปลูกข้าวนะคะ อันนี้ก็คือชีวิตผูกพันกับธรรมชาติ อ่า นี้มาดูถึงวิถีปัจจุบันอ่าวิถีชีวิตในปัจจุบันของเราเป็นยังไงคะ ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมีมากมายเลย พัฒนาเส้นทางคมนาคมเนี่ยโอ้ยเกิดความสะดวกสบายมากขึ้น นะ เช่นสมัยก่อนเนี่ย นะเดินไปไหนก็ใช้รถยนต์นะรถยนต์ติดก็ติดมาก ก็เปลี่ยนเส้นทางมาเป็นอะไรใช้รถไฟฟ้า นะสะดวกรวดเร็วนะวิ่งบนอากาศนักเรียนเห็นไหมรถไฟฟ้านะ ยกสะพานสูงเสาสูงไปวิ่งข้างบนนี่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีนี่คือสมัยปัจจุบันนะสะดวกและรวดเร็วนะถ้านั่งโดยทางรถยนต์โดยสารเนี่ยก็จะติดจราจรมากเลยนะก็เลยเปลี่ยนการเดินทางบนอากาศบ้างโดยการสร้างทางรถไฟขึ้นไปเรียกว่ารถไฟฟ้า นะคะเป็นการติดต่อสื่อสารโดยการ ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่นะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ปัจจุบันนี้นะ อ่าแล้วก็ผู้คนนี้จะย้ายถิ่นฐานเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย โดยเฉพาะในกรุงเทพ นะมีความเจริญมากคนก็เข้ามาอยู่มากเพราะต้องการความเจริญนะคะและเมื่อคนมาอาศัยอยู่มากรวมกันมากแล้วก็ก่อให้เกิด เกิดการอะไรล่ะ เกินรับและการแลกเปลี่ยนนวัฒนธรรมเกิดขึ้นมาเช่น วัฒนธรรมการแต่งกายการรับประทานอาหารนะมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกันไป นะ อ่าทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะนี่เห็นไหมนี่คือ วิถีชีวิตในปัจจุบัน นะการแต่งกายซึ่งบางคนอยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะนุ่งผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้า นะใส่กางเกงขากล้วยนะแต่พอมาอยู่ในตัวเมืองเมืองสวยๆก็เปลี่ยนจากการนุ่งกระโปรง ใส่รองเท้าส้นสูง นะใส่เสื้อยืดใส่กางเกงยีนโอ้แต่งตัวทันสมัยเห็นไหมนี่คือการ แปลกการแต่งกายที่เปลี่ยนออกไป นะมีการรถไฟฟ้านะมีรถเมล์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะนี่คือ สิ่งอำนวยความสะดวกในเขตเมืองในปัจจุบันนะคะ อ่า มาดูการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งด้านอื่นนะดูด้านชุมชน อันนี้การเปลี่ยนแปลงของชุมชนสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนนี่นะอันนี้เขาเรียกว่าตะเกียง นะตะเกียงนี้ก็เรียกว่าตะเกียงเจ้าพายุ นะนี่ใช้ใส่แก้วเข้าไป นะคะ อ่าก็จะสว่างอีกอันนึงอันเตี้ยๆนี่เขาเรียกว่าตะเกียงน้ำมันกระป๋อง นะน้ำมันกระป๋องนี่เขาก็จะมีการเจาะ ทำหลอดเหล็กขึ้นมาแล้วก็มี เชือกเป็นไส้ขึ้นมาแล้วก็จุดนะก็เรียกว่าน้ำมันตะเกียงกระป๋อง นะ อ่า ต่อมาเตาอ่าเตาพวกนี้นะก็จะเป็นเตาที่ทำมาจากเครื่องปั้นดินเผานะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเตารีดนะสมัยก่อนนี้จะรีดผ้าทีนี้โอ้โหต้องก่อไฟนะติดถ่าน ร้อนมากก็ต้องหาใบตองมา เพื่อที่จะมารีดกันความร้อนนะ อ่าถ้าดีไม่ดีลูกไฟมันก็จะออกมาตามช่องช่องตรงเนี้ยนะเม็ดถ่านนะหลุดออกมาเสร็จเสื้อผ้าเสียหายเลยนะคะ ไม่เหมือนสมัยนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่ง อ่าตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกอะไรเอ่ยนักเรียน กระต่าย กระต่ายมันอยู่ในป่าเนาะแต่กระต่ายตัวนี้เขาไม่ไปอยู่ในป่าเออกระต่ายตัวนี้เขาเอามาทำเป็นขูดมะพร้าว นะเดี๋ยวนี้ก็ทำรูปร่างต่างๆอันนี้ไว้ที่นั่งแล้วตรงตรงที่มีเหล็กสีขาวโค้งๆตรงนี้มันจะเป็น เป็นซี่ๆนะมันจะคมนะคะนักเรียนเขาจะเอามะพร้าวเนี่ยมาขูด ขูดออกมาเสร็จแล้วก็สิ่งที่ขูดออกมาแล้วก็จะไปคั้นเป็นกะทิ นะสมัยก่อน นะจะมาเอาใส่มือนะขยำคั้นเอาแต่ได้มามาเป็นกระน้ำกะทิจากมะพร้าวที่ขูดแล้วเนี่ยนะคะ ซึ่งสมัยปัจจุบันนี้ น้อยคนแล้วที่จะมาทำนะคะอ่านี่คือเครื่องมือสมัยโบราณสมัยธรรมชาติเอาเอาไม้มาทำนะคะ อ่าทีนี้มาดู ต่อไปอีกค่ะ อ่าก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นยุคปัจจุบันแน่เห็นไหมแตกแตกต่างกันเลย จากจากการหม้อหุงข้าวก็จะใช้เตา นะใช้เตาเมื่อกี้นี้เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยใช้ต้องหุงแบบ ถ้าหุงเป็นก็ไม่ได้กินข้าวแฉะถ้าหุงไม่เป็นก็ข้าวแฉะ นะหรือเขาเรียกว่าข้าวสามกษัตริย์ดิบแฉะไหมนะถ้าคนหุงไม่เป็นก็จะมีทั้งดิบทั้งแฉะทั้งไหม เพราะว่าเวลาหุงข้าวเสร็จแล้วต้องเทน้ำออกสมัยก่อนนะคะแล้วก็ต้องมาตะแคงข้างๆเตาเนี่ยให้มันแห้งเขาเรียกว่าดงอ่าดงหม้อข้าวให้แห้งนะคะแต่มาปัจจุบันนี้หม้อหุงข้าวนี้อัตโนมัติ นะคะล้างข้าวน้ำใส่พอประมาณเสียบปลั๊กกดสวิตช์ไปไหนไหนไหนกลับมามีข้าวสุกกินแล้ว นะนี่คือยุคทันสมัยนะคะ ส่วนหลอดไฟนะไม่ต้องมาจุดไฟนะ มาไม่ต้อง กลัวเขม่าไฟดำนะคะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นหลอดไฟเขาเรียกว่าหลอดนีออนนะเดี๋ยวนี้มีหลอดนีออนสารพัดรูปแบบนะมีความสว่างนะคะ อ่าประหยัดไฟอีกต่างหากนะต่อมาอีกอันนึงเครื่องรีดผ้านะเตารีดผ้าสมัยนี้เสียบปลั๊กก็ปรับความร้อนได้แล้วนักเรียนก็รีดไปสิ นะอ่านี่คือปรับมาจากเตาถ่านก็มาเป็นเตาไฟฟ้า นะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเสียบไฟละบางบางบ้านอาจจะมีแล้วก็ได้นะไม้แขวนเสื้อไว้แล้วก็รีดมันในในในขณะที่แขวนอยู่กับไม้แขวนเสื้อผ้าก็เรียบแล้วเห็นไหมนี่เรียกว่ายุคนวัตกรรมนะอ่าอย่างมาพัดลม สมัยก่อนนี่เวลาร้อนเหรอโอ้โหนักเรียนอย่าลืมเลยมือเนี้ยต้องหาพัดมาพัดนะพัดก็ที่สานมาจากไม้เนี่ยมาพัดเมื่อยแขนเลย ไม่ปัจจุบันนี้เป็นไงคะ อ่ากดสวิตช์ก็ใช้ได้ละ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กและยิ่งยิ่งทันสมัยกว่านั้นคืออะไรคะ เย็นสบายฉ่ำเลยแอร์ไงคะนักเรียนเห็นไหมนี่คือ ยุควิถีชีวิตที่อยู่ในยุคปัจจุบันมีแต่สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งสิ้น เลยนะคะ อ่าต่อมานี่ดูด้านการประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพซึ่งคนในชุมชนสมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีเนาะแต่น้อยมากนะคะอ่าการทำนาในอดีตนะชาวนาก็ต้องใช้ควายนะอ่าใช้ควายลากคันไถ นะใช้ลากคันไถไปเพื่อปรับพื้นที่แล้วก็เอาต้นข้าวเนี่ยมาจิ้มเขาเรียกว่าต้นกล้า นะบางคนก็บอกไอ้ควายโอ้ยเจ็บปวดมากอย่าลืมนะควายนี่ใช้ทำงานนะทำงานหนักเขามีชีวิตความฉลาดและคนที่ว่าไอ้ควายนี่อย่าไปโกรธนะนักเรียนควายนี่เขาฉลาดนะ นะคะ อ่าเขาเปรียบเทียบกันว่า ควายนี่เขาขยันทำงานนะอ่าไม่ได้เป็นคนขี้เกียจเป็นคนขยันนะคะช่วยชาวนาใช้แรงงาน นะมาปัจจุบันนี้ล่ะเออใช้เครื่องทุ่นแรงนะเขาเรียกว่าควายเหล็ก <laughs> จากรถไถรถไถใหญ่ก็มีนี่นี่เครื่องมือเล็กก็เรียกว่าเครื่องไถนาเล็กนะคะใช้มือใช้มือ นะใช้มือแทนควายนะคะอ่าก็ติดเครื่องเข้าไปก็เปลืองน้ำมันอีกแหละนักเรียนเห็นไหมถ้าเราใช้ควายสมัยสมัยปัจจุบันสมัย อดีตเนี่ยต้องเปลืองน้ำมันไหมคะ ไม่ต้องเลย นะ ปัจจุบันนี้เป็นไง ต้องเติมน้ำมันเสียน้ำมันอีกต่างหากนะฉะนั้นความแตกต่างความสบายมันก็ไม่เหมือนกันความสูญเสียมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ นักเรียนก็ลองดูซิว่าอันไหนที่จะน่า ช่วยได้นะคะ อ่าต่อมาดูอีกอันหนึ่ง อ่าการประกอบอาชีพจากคนในชุมชนนะจากในอดีตสังคมไทยเนี่ยสังคมการเกษตรก็เกี่ยวข้าวการเกี่ยวข้าวนี้ก็เป็นหลักได้ข้าวหลักมานะคะการเกี่ยวข้าวสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการลงแขก ลงแขกในนี้หมายความว่าไปร่วมด้วยช่วยกันเกี่ยวข้าวสมมุติบ้านในกอเกี่ยวพอในขอเกี่ยวบ้านในกอก็ต้องไปร่วมด้วยช่วยกันทุกคนเนี่ยไปช่วยกันหมดโดยไม่คิดค่าแรงเขาเรียกว่าลงแขกเกี่ยวข้าว นะเป็นการช่วยกันเกี่ยวข้าวนะคะอ่าและมาปัจจุบันนี้ไม่ต้องใช้แรงคนแล้วใช้รถวิ่งลงไปในนาได้ข้าวใส่กระสอบมาเรียบร้อยนะคะ อ่าส่วนมาปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ก็ประกอบอาชีพหลากหลายเช่นทำงานโรงงานนะในโรงงานอุตสาหกรรมก็เป็นพนักงานเช่นพนักงานอะไรบ้างล่ะตัดเย็บเสื้อผ้าพนักงานเรียงของในโรงงานแล้วแต่สารพัดนี่คืออาชีพไม่เหมือนกันนะแตกต่างกันออกไปนะคะ อ่านี่มาดูการแต่งกายนะแต่งกายในอดีตนะถ้าอยู่บ้านนอกหรือตามชนบทก็จะแต่งกายนี้ทางภาคตะวันออกเสื้อคะเสื้อผ้าแบบไทยนะเสื้อคอแขนกระบอกนุ่งผ้าถุงนุ่งจูงกระเบนผู้ชายก็จะใส่เสื้อหม้อห้อม นะผ้าคาดหัวคาดเอว พอมาอยู่ในยุคปัจจุบันแต่งตัวหล่อสวยเท่เลยนะใส่กางเกงใส่เสื้อแขนยาวใส่รองเท้าหนัง เท้าดำผูกไท ส่วนผู้หญิงก็ใส่รองเท้าหุ้มส้นส้นสูงนะใส่สูทชุดสวยงามเห็นไหมแตกต่างกันออกไปนะคะนี่ในยุคปัจจุบันนะคะ อ่านี่มาดูเครื่องสื่อสารอ่าการสื่อสารของคนในสมัยก่อนนะในอดีตนี่จะต่อติดต่อสื่อสารกันก็ต้องมีการเขียนจดหมาย เขียนจดหมายนี่ก็โอ้โห เดือนหนึ่งหรือสัปดาห์หนึ่งกว่าจะติดต่อกันได้หรือเร็วที่สุดในอดีตก็คือโทรเลข โทรเลขนี้ก็คือเขียนคำสั้นๆรู้เรื่อง นะเขียนคำสั้นๆรู้เรื่องไปเขียนเช้าบ่ายนี้ คนได้รับละ เช่นกลับบ้านด่วน มีธุระด่วนโหพอคนได้รับโทรเลขนี้ ถือต้องเป็นเรื่องสำคัญต้องรีบมาทันทีเลยนะโทรโทรเลขนี้ใช้แจ้งเรื่องราวที่สำคัญสำคัญแต่ปัจจุบันนี้เลิกใช้ไปแล้วนะคะก็หันกลับมาใช้ด้านปัจจุบันก็คืออะไรคะโทรศัพท์นะโทรศัพท์มือถือนะกดสองสามแป๊บเดียวก็ได้คุยกันแล้วแต่สมัยก่อนนี้ไม่มีนะคะอ่าสมัยปัจจุบันนี้โทรศัพท์สื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วรวดเร็วทันใจเลยนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวนี้โทรเลขเขาเก็บเป็น ในพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะคะ เพราะไม่มีใครใช้ อันนี้มาดูประเพณีอ่าประเพณีในชุมชน นะอ่าในอดีตก็จะมีการเล่นน้ำสงกรานต์กันประพรมน้ำรดน้ำแก่คนในชุมชนเนี่ย สุภาพมากค่ะนักเรียนอาขอรดน้ำหน่อยอาตักน้ำรดกันไปนะแต่มาดูปัจจุบันนี้โอ้โห ใช้รถวิ่งเลยสาดกันเลยบางคนนี้แต่งตัวไม่สุภาพเล่นอีกต่างหาก ฉะนั้นการเล่นสงกรานต์ในปัจจุบันกับในอดีตนั้นแตกต่างกันมาก นะบางคนนี่นุ่งน้อยห่มน้อยใส่เสื้อผ้าบางเจ๋วแหววเปียกน้ำนี่เห็นรูปร่างหมดเลยมันก็ไม่ได้ถือทางด้านวัฒนธรรมที่มากมายนะคะมันก็วัฒนธรรมก็เปลี่ยนแปลงไป บางทีนี้ใช้สายยางฉีดเลย มันก็ผิดผิดประเพณีไปค่ะนักเรียน หรือเอาน้ำแข็งใส่น้ำแข็งสาดโครมเป็นก้อนๆ คนถูกน้ำแข็งสาดหัวปูดไปเลย นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นผิดวิธีกันนะคะ ซึ่งสมัยก่อนนี้จะมีสุภาพมากเลยนะคะ อันนี้เรียก ว่าประเพณีในชุมชน อ่านี้มาดูการรับประทานอาหารอีกครั้งหนึ่ง อ่าการรับประทานอาหารในอดีตโหอร่อยไหมคะ มีน้ำพริก มีปลาทู มีผักจิ้มนะ นี่คืออาหารที่มีรักษาสุขภาพ นะ ปลาก็มีประโยชน์ ผักก็มีประโยชน์นะคะ แต่มาดูถึงปัจจุบันเขาเรียกฟาสต์ฟู้ด นะ ก็คืออะไร นิยมรับประทานอาหารสำเร็จรูป สะดวกสบายรวดเร็ว โทรศัพท์สั่งปุ๊บ เดี๋ยวเดียวได้มาแล้วนะ ซึ่งคุณประโยชน์มันจะมีน้อย โดยเฉพาะ โดยเฉพาะไขมันเนี่ยมีมากเลยปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งอาหารสมัยอดีตนั้นก็จะมีล้วนและมีแต่คุณภาพนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ อาหารจานด่วนนะ ปัจจุบัน ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือแตกต่างอาหาร แตกต่างกันออกไปนะมาดูการเดินทางกันนักเรียน การเดินทางของคนในชุมชนนะ ซึ่งสมัยก่อนในอดีตก็จะเดินทางโดยการทางเรือ นะ ไปไหนก็ใช้เรือเพราะอยู่ริมน้ำนะ สร้างบ้านเรือนก็สร้างใกล้แหล่งน้ำเพราะใช้ในการเดินทางสะดวก แต่การสร้างบ้านเรือนใกล้แหล่งน้ำก็ต้องยกพื้นสูงนะคะ นักเรียนไม่ใช่ปลูกพื้นติดดินนะไม่ได้ ถ้าปลูกพื้นติดดินน้ำเพิ่มขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ท่วม ฉะนั้นการปลูกบ้านแถวชุมชนนี้ริมน้ำเนี่ยก็จะต้องปลูกยกตัวบ้านสูงขึ้นไว้ให้เสาสูงไว้ก่อนนะเพื่อไม่ให้เกิดการน้ำท่วมนะคะ การเดินทางติดต่อชุมชนอื่นก็ไปโดยการเรือใช้เรือแจวนะหรืออาจจะมีเป็นเรือยนต์เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูด้านปัจจุบัน ปัจจุบันก็คืออาศัยด้านเขตเมืองก็คือมีรถยนต์อ่ามีรถยนต์รถไฟฟ้าตามความสะดวกที่จะเดินทาง อ่าถ้าเป็นรถ รถยนต์นี้ยี่สิบหน้าต่างเขาเรียกเอ่อยี่สิบมีสองประตูยี่สิบหน้าต่างนะขึ้นไปแออัดกันมาก นะหลังจากที่แออัดนี้ก็เปลี่ยนการพฤติเอ่อเปลี่ยนการ สร้างเป็นทางรถไฟหรือรถไฟ ลอยฟ้าขึ้นมานะก็เปลี่ยนกันไปนี่คือเขตเมือง นะคะนี่คือการเดินทาง อ่ามาดูที่อยู่อาศัยในปัจจุบันกับอดีตอีกอีกอย่างหนึ่งนะนี่ในอดีตก็จะสร้างบ้านโดยใช้ไม้เป็นวัสดุนะที่มีมากในชุมชนยกพื้นสูงกันน้ำท่วม นะคะส่วนปัจจุบันก็จะปลูกเป็นตึกนะแบบชาวตะวันตกเอาแบบบ้านชาวตะวันตก นะต่างต่างประเทศเอามาสร้างนะคะเขาเรียกว่าการปลูกบ้านแบบตะวันตกอาศัยโดยสร้างเป็นตึกสูงนะรูปแบบต่างๆนะก็แล้วแต่นะนี่คือการปลูกบ้านแบบปัจจุบันกับอดีตนะคะ สร้างที่อยู่อาศัย อ่ามาดูการดำเนินชีวิตนะการดำเนินชีวิตในอดีต ในอดีตก็จะมีการทอผ้าสมัยก่อนนี้จะทำอะไรต่างๆก็ต่อทอผ้าใช้เองนะนักเรียนนะคะ ส่วนด้านนี้อ่าก็คือวิถีชีวิตพึ่งพาอาศัยกัน นะพึ่งพาอาศัยกันก็คือช่วยกันนะอ่าช่วยช่วยกันแบบเรียบง่ายพึ่งพาเกี่ยวกับธรรมชาติแบบเรียบง่ายนะคะ อ่าในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนะปัจจุบันนี้เป็นไงคะเสื้อผ้าการแต่งกายโอ้ดูเอาเองเนาะอ่าคุณครูไม่พูดมากการแต่งกายสมัยปัจจุบันนี้หลายรูปหลายแบบนะคะ คือส่วนใหญ่ก็จะเลือกเสื้อผ้าแบบสำเร็จรูป อ่าร้อยเก้าเก้าตัวเก้าเก้านะนี่คือเสื้อผ้า นะคะส่วน การใช้วิถีชีวิตนะก็คือใช้วิถีชีวิตแข่งขันกัน ในตัวเมืองเนี่ยใช้วิถีชีวิตต่างคนต่างแข่งต่างคนต่างอยู่ นะคะไม่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีน้อยมากส่วนใหญ่ก็ต่างคนต่างอยู่มีการแข่งขันกันนะ ไปไหนก็แล้วแต่แข่งขันรีบแข่งกับเวลา นะต่างคนต่างอยู่แล้วก็แข่งกัน นะเดินทางก็แข่งกันเดินทาง กลัวไม่ทันเวลาเพราะรถติดบ้างอะไรบ้างก็ทำให้เสียเวลานะคะฉะนั้นการดำเนินชีวิตก็แตกต่างกันออกไป นะฉะนั้นคุณที่คุณครูพูดมาเนี่ยนักเรียนก็สามารถเปิดทบทวนใหม่ได้นะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูไม่มีการบ้านให้นักเรียนสามารถอ่านทบทวนได้นะคะโดยหน้าสองร้อยสิบสามค่ะนักเรียนนะคะหน้าสองร้อยสิบสามนักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้แล้วก็ดูคลิปนี้ทบทวนได้นะคะคุณครูไม่มีการบ้านให้นะคะชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ